สวัสดีครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับมาพร้อมกับรถที่ทุกคนนั้นเรียกร้องและโหยหากันมากมายกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ Honda CBR 650F นะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 สีเทาดำเงาเงากันเลยทีเดียวนะวัยรุ่นโอ้โหเขาบอกว่าคันนี้แบบ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาอย่างล้นหลามแล้วว่าจะมีเข้ามาไหมแต่ตอนนี้มันมีเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหคันนี้ก็บอกว่า สวยจริงๆนะฮะมาเรามาชม detail รอบคันกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับของแต่งอย่างแรกก็จะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับของมอโตซ่านะครับผม สีดำพร้อมไร่น็อตเลสสีไทเทเนียมมาแล้วนะครับพร้อมอุดกระจกนะครับผม พร้อม น็อตเลสอีกเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวนะวัยรุ่น ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับตัวประคองโช้คมีมาให้นะครับผมดอกยางนะครับเหลือๆนะฮะโอ้โหสวยจริงๆนะคันนี้ โอ้โหสีแม่งสวยจริงๆนะครับสีเทาแล้วไม่ใช่เทาด้านนะเป็นเทาเงาเงาโอ้โห เงาจริงดูจาก โอ้โหเงาตึกที่สะท้อนออกมาจากตัวถังนะครับบอกสุดยอดมากเลยทีเดียวนะฮะ <coughs> โอ้โหแข็งสวยๆนะครับคันนี้นะครับขอบอกว่าได้ท่อ slip-on นะครับเป็นของไดโวนะครับเป็นของนอยไดโวนะฮะไทเทเนียมนะครับตั้งแต่คอยันปลายบอก แล้วคอฮะตรงปลายเป็นคาร์บอนนะฮะโอ้โหสุดจริงๆนะฮะ เบรกหนังหรือเต็มนะครับผม ท้ายสั้นท้ายแบบนี้วัยรุ่นถูกใจแน่นอนนะครับโล่งๆแบบนี้เห็นแล้วสบายลูกตานะฮะ คันนี้มีไฟเลี้ยวตาแมวมาให้แล้วนะครับผมรับประกันว่า เลี้ยวได้อย่างทันควันแน่นอนนะฮะไม่โดนโบกแน่นอนนะฮะ โซเตอร์นะครับเหลือๆเต็มๆนะครับใช้ได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะวัยรุ่นโอ้โห สุดจริงๆคันนี้โอ้โหสวยมากครับสีเงาจริงๆมันเงาได้ใจทั้งคนชมแล้วก็ คนที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ด้วยนะฮะโอ้โหกันรอยถังคาร์บอนนะครับผม อันนี้เป็นคาร์บอนแท้นะครับขอบอกว่าเงาตาแตกกันเลยทีเดียวดูดิโอ้โหเห็น เงาสะท้อนกันเลยทีเดียวเชียว คันนี้นะครับเบาะแต่งด้วยนะครับลืมบอกไปคันนี้เป็นเบาะแต่งนะครับผมสามารถแยกซ้อนได้นะครับว่าจะเอาเบาะคนซ้อนออกหรือว่าเบาะคนขับออกนะครับ ถ้ากลัวว่า ผัวของท่านนั้นจะมีเมียน้อยก็เอาเบาะออกได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะเอาเบาะ อยู่เพื่อให้เมียน้อยของผัวท่านนั้นซ้อนนะครับผม มาเรามาดูเรื่องไมล์คันนี้กันดีกว่านะครับ <coughs> คันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะคันนี้วิ่งมาเพียง 24,312 กิโลเองโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ปี 18 แต่วิ่งมาเพียง 24,000 อะไรจะน้อยประมาณนี้โอ้โหสุดๆจริงๆเรามาฟังเสียงท่อ ไดวอดีกว่านะครับว่า เสียงนั้นจะเพราะสมคำล่ำลือจริงหรือไม่นะฮะผมมา เสียงรอบเดินเบาหล่อๆกันดีตามสไตล์สี่สูบเรียงเสียงหวานจาก Honda นะจ้าค่ายปีกนกใหญ่นะฮะ นะครับถ้าใครสนใจรถนะครับ Honda CBR 650F สีเทาคันนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมร้านเรานะครับมีโปรโมชั่นฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันภัย1 ปีนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ถ้าท่านอยากจะจัดนอกประเทศไทยก็จ้างไฟแนนซ์ไปเองนะครับร้านเราไม่มีให้นะฮะโอเคนะครับผมถ้า ชอบนะครับอย่าลืม inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจร้าน Terbikeshop หรือโทรเข้ามาได้นะครับร้านเรามีแอดมินผู้น่ารักชื่อว่าคุณเจมส์นะครับสามารถคุยกับเขาได้อย่างสบายอกสบายใจได้ครับไม่ข่มขืนท่านแน่นอนนะฮะโอเคนะครับถ้าสนใจอย่าลืมติดตามชมหรือรายละเอียดได้เพิ่มเติมในเพจแล้วนะครับโอเคขอจบคราวนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บ